ครับ มาเรามาเก็บเห็ดโคนกันครับผม นี่ฮะ โคนหัวแดงนะครับ กำลังสวยครับ นี่ครับผม หวานเจี๊ยบนะครับ ดอกสวยนะครับเนี่ย กำลังตูมๆนี้ฮะ นี่ฮะ อย่างเงี้ยหวานดีครับ สุดยอดนะครับเนี่ย อย่างเงี้ย ก็สงสัยว่ามันจะขึ้นนะครับ เลยมาสำรวจดูก็ปรากฏว่าขึ้นจริงๆครับ เพราะว่ามันร้อนอบอ้าวไงครับ นี่ครับผม สวยมาก พอได้นะครับ เนี่ยด้านนอกนู่นก็มีนะครับเนี่ย นู้น หมู่แรกของปีนี้ครับ ได้เก็บแล้วครับ ได้แกงต้มยำครับ อร่อย นี่ครับ ตัวนี้ก็หวานครับ โอเคครับ เดี๋ยวขยับไปเก็บตรงนู้นครับผม